กาละแมครับกาละแมเกาะสมุย เรียกอีกอย่างหนึ่งคือยานุ่มครับคนใต้เนี่ยเขาจะรู้จักดีครับ ตัวยานุ่มเนี่ยนะ มันเป็นภาษาท้องถิ่นชาวเกาะสมุยนะครับ ตัวนี้อยากให้ทุกคนนะครับลองมาชิมดูนะครับ ชิมแล้วจะติดใจนะครับ กาละแมเกาะสมุยน่ะสมัยก่อนนะครับ กว่าจะได้กินนะครับ ต้องมีงานบุญเขาถึงจะกวนกาละแมกันนะครับ แต่สมัยนี้มันเป็นที่คนที่เขารู้จักกันเยอะนะครับ ในนามของกาละแมของเกาะสมุยเนี่ยมันจะมีจุดเด่นนะครับ จุดเด่นของกาละแมเกาะสมุยเนี่ยเช่นมะพร้าวเนี่ยมะพร้าวของเกาะสมุยนะครับ มันเป็นมะพร้าวเนื้อหน้าและมีความมันมากแล้วก็หอมครับตัวมะพร้าวเกาะสมุยเนี่ยพอเราเอามาทำกะทิหรือว่าเราเอามาทำนุ่มอะไรแบบเนี้ย มันจะอร่อยมากหรือว่าเราจะเอาไปแกงแบบเนี้ยครับมันจะมันมากครับเกาะสมุยเนี่ยมันเป็นเอกลักษณ์เป็นเป็นเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของเกาะสมุยไปเลยอะครับถ้าถ้าพูดถึงมะพร้าวเนี่ยต้องเกาะสมุยครับ การกวนกะละแมเนี่ยหัวใจหลักสำคัญเลยคือการใช้ไฟครับตัวไฟของของการกวนนะครับ ถ้าเกิดว่ากวนแหลกๆนะครับ ก็ต้องใช้ไฟแรงๆแต่ถ้ากวนแบบ สักพักแล้วอ่ะก็จะลดไฟลงมานะครับเพื่อความให้มันเพื่อความนุ่มเพื่อความเหนียวของตัวกะละแมเองนะครับ แต่พอแกใกล้ที่จะเสร็จแล้วครับ ก็คือลดไฟลงมาให้เหลือไฟแก่อ่อนๆนะครับ เพื่อความนุ่มความเหนียวของกะละแมนะครับ ตัวนี้จะเป็นสูตรเฉพาะของชาวเกาะสมุยเลยครับ การกวนกะละแมเนี่ยใช้เวลาประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมงครับว่างยีได้กินนะครับ ตัวนี้ใช้เวลานานมาก ตัวเนี้ยเราใส่ใจทุกวิธีการทำเลยครับ ตัวเนี้ย ไม่ว่าจะเป็นการกวน ไม่ว่าจะเป็นการแบ่งไฟ ไม่ว่าจะเป็นการห่อถึงการห่อกะละแมนะครับ คนเกาะสมุยอ่ะจะเป็นเป็นมืออาชีพมาครับ การห่อนี่ก็คือห่อแบบเร็วมากครับ ตัวนี้พร้อมที่จะ ออกตลาดได้เลยเป็นสินค้าโอท็อปของชาวเกาะสมุยแท้ๆเลย ถ้าใครมาเกาะสมุยแล้วไม่ได้กินไม่ได้กินกะละแมนะครับถือว่าพลาดมากๆครับถือว่ามาไม่ถึงเกาะสมุยครับเพราะฉะนั้นแล้วมาอุดหนุนกะละแมเกาะสมุยกันเยอะๆนะครับ
มาอุดหนุนกะละแมเกาะสมุยกันนะคะ